สวัสดีครับ M-U-I Channel ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังนะครับ อายุ 45 มื้อนะครับ หรือว่า 1 เดือนครึ่งนะครับ ครับ ซึ่งมื้อวานนี้นะครับ ผมได้มาฉีดยาให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เสร็จมื้อวานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ความเจริญเติบโตของต้นมันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ 50 ถึง 60 เซนได้นะครับ ต้นที่แบบสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮาสิมาพูดถึงการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ สำหรับท่านที่เก่าแล้วก็ฟังไว้ครับ บ่เป็นหยังนะครับ ว่าสิมีวิธีการแตกต่างกันหรือบ่นะครับ ครับ สำหรับผมนี่ครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นวิธีของผมเองนะครับ ครับ สำหรับผมนะครับ สิใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ผมใช้ปุ๋ยสูตร 20 20 20 นะครับ ปุ๋ยธาตุอาหารหลักนะครับ 20 3 โตนะครับ แล้วก็จะมีสารอาหารรองบวกมาอีกนิดหน่อยนะครับ พวกแมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี พวกแคลเซียม พวกโบรอนนี่ครับ ก็บวกมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรภัณฑ์ทั่วไปนะครับ หรือเกษตรกรบางท่านนะครับ อาจใช้เป็นปุ๋ยน้ำหมักขี้หมูนะครับ น้ำหมักขี้งัวนะครับ ก็ตามแต่ความถนัดนะครับ และหาได้นะครับ อันนี้ก็บ่ผิดอิหยังนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดนี่ครับ บวกกับสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าสารจับใบนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนะครับ สำหรับอัตราการฉีดนะครับ ความถี่นะครับ ผมจะเลือกเป็นทุกๆ 15 มื้อนะครับ ผมจะฉีดนะครับ บางท่านอาจจะเป็นทุก 7 มื้อหรือ 3 มื้อนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดมีเวลาเท่าใดนะครับ ครับ สำหรับมันแปลงนี้นะครับ ผมฉีดไปเมื่อวานนี้ฉีดเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ครบ 3 เทื่อนะครับ คือแปลงนี้ผมจะฉีดจนมันครบ 3 เดือนนะครับ คือฉีดปุ๋ยสูตรนี้นะครับ แล้วพอแต่ 4 เดือน มันเริ่มเข้า 4 เดือนนะครับ ผมจะฉีดเป็นปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ คือจะลดปุ๋ยตัวหน้าลงนะครับ แล้วก็จะเพิ่มปุ๋ยตัวท้ายนะครับ เพื่อให้มันของเฮานะครับ สร้างหัวนะครับ แล้วก็สร้างแป้งนะครับ สร้างเปอร์เซ็นต์แป้งครับ ครับสำหรับช่วงเวลาที่ ฉีดปุ๋ยนะครับ ผมจะเลือกเป็นตอนเย็นนะครับแดดอ่อนๆนะครับ ครับผมจะฉีดให้เป็นละอองนะครับ จับใบมันนะครับบ่แม่นว่าฉีดใส่ต้นมันจนว่าเปียกนะครับ อันนี้อาจสิเฮ็ดให้ ต้นมันเสียหายได้นะครับ อย่างเช่นใบลวกยอดลวกนะครับ อาจสิเสียหายได้นะครับ ครับสำหรับการให้ปุ๋ยทางใบของผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีนอกจากที่ให้ปุ๋ยแล้วนะครับ เกษตรกรก็ต้องคอยดูแล ไร่มันของเจ้าของนะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับปะปนกันไปนะครับบ่แม่นว่าให้ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยอันนี้บ่งามนะครับมันครับ ต้องหมั่นสับหญ้านะครับ เบิ่งหญ้านะครับ ดูแลแปลงมันของเราอยู่ตลอดนะครับ ครับสำหรับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ช่วย ลดค่าใช้จ่ายได้นะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถให้ปุ๋ยนี้ได้ตลอดนะครับ แต่สำหรับเกษตรกร ท่านใดอาจสิให้ บางท่านนะครับ อาจสิให้แต่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ทางดินก็ได้คือกันนะครับบ่ผิดอิหยังนะครับ ครับวิธีที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี่เป็นวิธีของผมเองนะครับบ่ได้อ้างอิงหรือว่ายึดติดกับผู้ใดนะครับ อาจสิมีความแตกต่างไปจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ หรือว่าเกษตรกรท่านอื่นมีคำแนะนำนะครับ สามารถแจ้งบอกเป็นข้อความด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ ครับ แล้วก็มีเรื่องขอฝากอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในแต่ละพื้นที่นะครับ ดินอากาศ แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ มีผลกับ ต้นมันของเรานะครับบ่แม่นว่าเราใส่ปุ๋ยคือกันแล้วจะงามคือกันนะครับ เพราะว่าดินแตกต่างกันนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องฝากอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือปุ๋ยที่ใส่ หลายปานใดครับก็บ่มีความหมายนะครับคันเราบ่ใส่ใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ